สตาร์ทเฟอร์รารี่แล้ว อันนี้เป็นดาวเด่นของงานนะ Ferrari California มาดูภายในกันนิดนึง ภายในสวยกันนะ จะมีใครเบิ้ลให้เราไหมเนี่ย มาถึงเฟอร์รารี่พอดีเลย ดีจังเลย ไม่มีข้อมูลเวรกรรมเดี๋ยวดูราคานิดนึงนะเฟอร์รารี่10 ล้านนะครับคันนี้แพงสุดในงานเลยนะ10 ล้าน California T 10 ล้าน ถามไหมพี่ อ๋อนี่เขาอุ่นเครื่องตอนทุกคันเลยนะ มีใครเบิ้ลให้เรามาเนี่ย <laughs> ดู อยากเบิ้ลเครื่องจังเลย ไหนหล่อไหม10 ล้านนี่น่าจะจบเนี่ย เพราะคันนี้เท่าไหร่อันนี้10 กว่า17ได้ อ๋อ GTR ก็สตาร์ทนะครับ ดู GTR ต่อ เอ้า อันนี้เป็น GTR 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 ตัวนี้ตัวแต่งเยอะอยู่นะ ดูให้เขาอุ่นเครื่องกันนิดนึง อันนี้เป็นจัมแบตของ Porsche อันนี้เป็นวิธีจัมแบตนะฮะประมาณนี้แหละ แต่ถ้า นี่ Ferrari Testarossa รถในฝันแล้วนะ1.95 ล้านนะครับเดี๋ยวใครโอนตังค์ให้ผม <laughs> มีใครให้ผมยืมตังค์ คันนี้นี่ในตลาดน่าจะ10 กว่าครับเป็นรถสะสมแล้ว Testarossa นะครับโอ้โหตัวแบตมากเลยผมต้องลดความอ้วนนะเนี่ยเวลามานั่งคันนี้เนี่ย บอกให้พี่เขา เบิ้ลเครื่องหน่อย ลูกพี่ เบิ้ลเครื่องหน่อยได้ไหม เบิ้ลเครื่องหน่อยได้ไหม โอ้ย ขอบคุณครับพี่ ให้พี่เขาเบิ้ลเครื่องให้ นะครับ อ้าว ติดยังปอร์เช่จากฟังเสียง
มาขับด้วยนะทุกลูกค้าเดี๋ยว
ติดแล้วติดแล้วโอ้โห ปอร์เช่ติดแล้วนะครับ เดี๋ยวดูรุ่นก่อนรุ่นไหนวะ เอ้า สตาร์ทก่อนลูกพี่1.9 ล้าน 1.9 Panamera Turbo ว้าว spark สตาร์ทเลยครับ เฮ้ย สตาร์ทไว้สัก10 นาทีนะ ชาร์จแบต โอ้ย 4.8 นะครับ V8 โอ้โห หล่อจริง เดี๋ยวขอ อันนี้ก่อน วันนี้เราคอนเทนต์เราก็จะแบบ สตาร์ทเครื่องโชว์กันนะ <laughs> นะครับ BM แล้วก็สับสนแล้วตอนนี้ <laughs> อะไรเนี่ย <laughs> เบลเล่ Continental GT นะครับปี13 5 ล้านกว่าบาท อันนี้ราคาเริ่มต้นนะ ไม่ใช่ราคาจบ เฮ้ย อันนี้ Lexus นะครับ Lexus GX 460 ไม่มีอะไรเลยนะ <laughs> ต้องสั่งเชียงกงลูกเดียวเลยเนี่ย 400,000กับ490,000พวกนี้อะไรมีนะอะไรมีรถยิป เนี่ยพวกนี้เราสามารถมีอะไรได้นะครับ สั่งซากมาจากพวกอังกฤษอะไรเงี้ย ญี่ปุ่นอังกฤษ ไปวิ่งแล้ววิ่งแล้ว เดี๋ยวเขาเอาเป็นเข้าแถวแล้วครับ เดี๋ยวเราถ่ายเรื่อยๆกันก่อนนะ อันนี้เป็นซีรีส์6นะครับ เบนซ์อะไรวะ นี่เบนซ์เหรอ S 550อ๋อโอ้ผมมีขายนี่ว่ะ เดี๋ยวไปถ่ายไปนิดนึงนะ นี่ราคาเริ่มต้นราคาเปิดประมูลนะไม่ใช่ราคาขายนะ จบแพงแน่นอนนะครับ เดี๋ยวดูปอชนี่อันนี้เขาก็กำลังเข้าไปเข้าแถวแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวงานจะเปิดสัก ระวังซ้ายนะครับ ระวังซ้าย กึดขึ้นมานี่ <laughs> ระวังซ้ายนะครับ Ferrari เลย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 ไปแล้วครับไปแล้วเขาจะเข้าแถวเลิกพอเราเริ่มประมูลนะ สับสนหมดเลยตอนนี้ <laughs> อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้อะไรวะ เดี๋ยวดูป้ายก่อนผม เริ่มมึนๆแล้ว ป้ายก็มืด <laughs> ไปแล้วไปต่อแล้ว อันนี้เป็นพวก S นะครับ S Class BM นะครับ ซีรีส์6เยอะมากเลยครับแสดงว่าเมืองนอกนี่โละมาเยอะเลยนะ Porsche ตัวนี้จะเป็นรถที่ หรูๆแพงๆก็อยู่โซนนี้หมดเลยนะ ก็จะสับสนแล้วตอนนี้ <laughs> มันไปไหนไม่เป็นละ นะครับ เบนเล่นะครับ สีช็อกโกแลต1.5 ล้าน 1.5 ล้านคันนี้ก็ต้องไปบิ้วหน่อยคันนี้สตาร์ทไม่ติด นะครับ แต่ซื้ออย่างเงี้ยกำไรดีนะ <laughs> สตาร์ทไม่ติด คนก็จะแบบ เฮ้ยไม่เอาดีกว่ารถสตาร์ทไม่ติดอะไรเงี้ยรถสตาร์ทติดขับได้นี่ราคาพุ่งกระฉูด อันนี้เป็น Hummer สีแดงนะครับ นะ แต่เล่มไม่ลงหรอกสตาร์ทติดไม่ติดอะรถประมูลในเล่มไม่ลงหรอกเอาไปบิวใหม่ได้เลย เดี๋ยวถ่ายโซนนี้ก่อนออดี้นะครับออดี้มีสองคันสำคัญ CL 550หิวข้าวมากเลยเนี่ย หิวกาแฟซัดกาแฟหน่อย นะครับ22 นาทีแล้วดูกันตาค้าง <laughs> CL 65นะครับ เบลเล่เบลเล่เดี๋ยวดูราคาเบลเล่นิดนึงโอ้โหมีเป็นเข่งตรงนู้น1.5 ล้าน 1.5 ล้าน
เห็นกล่องสีดำนั้นไหม ของ FA จะอยู่ฝั่ง
อ๋อ นี่เป็น จุดประมูลด้วยนะรู้สึก เป็นเข่งเลยถ่ายไม่ไหว <laughs> แต่ก็ต้องถ่ายนะ เดี๋ยวเข้าไปวนๆดูหน่อย นะ โอ้รูเล็กด้วย ปอร์เช่อยู่นั่นนะเช่ปอร์เช่ ออดี้ TT นะ โอ้ไม่ไหวเข้าไม่ได้แล้วครับ ไปถ่ายรถแพงต่อ นี่มาแล้ว เริ่มเข้าแถวแล้วนะครับ เริ่มมาเข้าแถวแล้ว เริ่ม8:30มั้งเดี๋ยวผมก็กลับแล้วล่ะ <laughs> นะครับ เฟอร์รี่ของเรา นะครับ เริ่มเคลียร์พื้นที่แล้วเห็นไหม เดี๋ยวเราจะกลับแล้ว <laughs> ปอร์เช่ปอร์เช่อันนี้เป็นปอร์เช่2.2 ล้าน Carrera S Coupe 05นะครับ อันนี้ถูก ในตลาดเท่าไหร่วะจำไม่ได้ ราคามันเป็นราคามันชนตลาดวะ Carrera แต่ว่ามัน05นี่มันก็ใกล้จะเป็นรถสะสมแล้วนะเขาจะไม่ค่อยขับกันแล้วเดี๋ยวแต่ตูด โอ้ยตูดสวยเนี่ย เท่ตูดสวยอ่ะ นะครับ สตาร์ทไม่ติด เนี่ยพวกสตาร์ทไม่ติดเนี่ยนะแม่งกำไร <laughs> เอาไปบิ้วหน่อยอะ